มาอยู่ร้านอาหารชมทะเล แบรนดอนครับ ไปไหนอะ
Own sauce.
หอม
It's not too big to
Tamarind is very popular in Mexico as well.
Yeah, they call my
Uh,
everything put tamarind inside.
ยายบีหนึ่งยายบีสองไหนเล่นนะปีที่หอมเนอะ
หอมกลิ่นเด็ก
or you can just wait and grab
ไหนหอมน้าปีหน่อยหอมน้าปีหน่อยลูกหอมน้าปีหน่อยเออหอมน้าปีกอดด้วยกอด กอดเรียกน้าปีสิโอ้เด็ก เด็กอยู่เป็น
Man, give her a kiss, give her a kiss, kiss, kiss.
เอออันนี้ยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้น ต้มยำ
นี่อะไรกุ้งเนี่ย
ปลา
กุ้งซอสมะขาม
จุ๋มจิ๋มเดี๋ยวดูดิกุ้งซอสมะขามไหนเพิ่งเพิ่งเพิ่งนิ่งนิ่งไว้นิ่งไว้กุ้งซอสมะขาม กินไหมแบนนอนกินไหม ไม่มีฟิลเตอร์แต่ว่าแสงมันสวย อะไรอ่ะ
You don't like it? You're crazy.
อืม อร่อย แม่ยำวุ้นเส้นอย่างเปรี้ยวปี๊ดอร่อย สะใจ
แต่ปลาเขาไม่มี
ส่งไปพ่อส่งไป
ไม่มีน้ำจิ้มใช่ไหมปลาน้ำจิ้มเป็นแบบไหนน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าอร่อยอ๋อลองนี้ก็ได้
อร่อย
นี่เราต้องแวะที่ลงที่ที่บ้านมีน้ำเปล่าแม่
น้ำ
แวะซื้อ
แม่เอามาสองขวดเองอะ
แวะซื้อ
ท้ายรถมีขวด
แวะซื้อแวะซื้อไม่พอ
ท้ายรถ
อ๋อ
นี่อร่อยมาก
ขวดไปเลย
ยำวุ้นเส้นอร่อยสุดๆเลยปั๊มลองเร็วเปรี้ยวอืม
เกิดอร่อยมาก
ปรากฏมีมดออกมาจากดอกไม้
ไหน
กัดหูอีก อย่านะ
เอาเลือกจะนึกออก
ยายนับปีอยู่ไหน
นับปี
ไหนนับปีไหนหานับปีไหม
ไหนนะปี
เรียกนับปีทั้งวันเลย
ไม่สนละ
ไหนเว้ย
อืมอืมอืม
เจอชีสเหรอ
ปั๊มไม่อิ่มอ่ะปั๊มกินอะไรอ่ะ
กินขนมในรถ
ตามเอา
ไส้กรอกอีกเนาะใช่ป่ะป๊อปน้าปีก็กินไส้กรอกมาแบบ
อืม
อัดตึงมาเลยอ่ะไส้กรอกชีสอ่ะกินข้าวนิดเดียวไงกินกับข้าว
อืมให้ดูส้มตำนี่เดี๋ยวปรากฏเทน้ำหกอาปีอืมปีเฮ้ยทำไมมีซ่อมสองอันน่ะ
ส้มอยู่ในนี้ไงนี่ไง
เหรอ
ส้มตำ
เออเพราะอันนั้นซ่อมมันนั้นซ่อมสะอาด
Gracias.
You're welcome.
อืม
แหมชาเย็นดูสิเขาจำได้เลยบอกเขาจำได้เลย
วีรกรรม
ว่าเคยมากัด
Good morning หัวหิน ตอนนี้แม่ธัญญาอยู่ที่หัวหินนะคะ ก็ตื่นมาตั้งนานแล้วยัง jet lag ยัง jet lag อยู่เลยตื่นมาตีห้า แต่ว่าก็รอให้สว่าง ก็จะมา ชวนคุณผู้ชมดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่พอเดินมาเสร็จปุ๊บมันไม่เห็น <laughs> สว่างแล้วแต่ท้องฟ้าไม่ใส ดูซิ มีเมฆก็เลยไม่เห็น ไม่เป็นไร มีคนตื่นมา วิ่งตื่นมาเล่นแต่เช้าเลยอ่ะ ไปดูทะเลสิ น่าจะยังไม่มีชายหาดเพราะน้ำขึ้น เดี๋ยวดูก่อน มีคนตื่นนะ ไม่เห็นพระอาทิตย์คุณผู้ชม รวมทั้งแม่ด้วย ไม่เห็นนะพระอาทิตย์แล้วก็อากาศเย็นนะคุณผู้ชมอากาศประมาณน่าจะสัก เอ่อยี่สิบองศาไม่ถึงยี่สิบเนาะแต่ว่าไม่ได้ใส่เสื้อหนาวมาอากาศเหมือนอเมริกาเลยคุณผู้ชมแห้งๆ เดี๋ยวกลับไปที่ห้องเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ พาคุณผู้ชมไป วันนี้ก็แพลนว่าเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำทะเลที่หาดนะคะแล้วก็แต่ไม่ใช่หาดนี้นะจะไปเล่นที่หาดอื่นแล้วก็ไปหาของกินอร่อยอร่อยทานนะคะ ตื่นเต้น คิดถึงบ้านคุณผู้ชมคิดถึงบ้าน คิดถึงเมืองไทยคิดถึงการที่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวคิดถึงมากๆแบบ คิดถึงที่สุดอะต้องใช้ช่วงเวลา ที่มีอยู่ทุกวันให้มีความสุขที่สุด ให้ดีที่สุด ไม่จำเป็นที่ต้องดีที่สุดแต่ให้มีความสุขที่สุดนะคะ สบายสบาย ที่นี่สระว่ายน้ำเยอะ สามสี่สระ สมัยก่อนมีตอนนี้เหลือสองสระเมื่อก่อนนู่นหนึ่งสองแล้วก็สามสี่เมื่อก่อนมีสี่สระ มีจากุซซี่อีกหนึ่งบ่อ สี่สระกับอีกหนึ่งบ่อจากุซซี่ เออ
โอ้
เย้
ระวังระวังลูก
Careful, Brandon.
เด็กคึก
เออ
คึกมาก
ไถมือได้โอ้
สนุกสุดๆ เช้านี้สนุกสุดๆ
เฮ้ย
เขาว่านอนสบายนะที่นอนแต่ง
อืมใช่
เอาเพเพนมาดัดแปลงเป็นที่นอน นอนสบายเลยกว้าง
นอนทั้งคืนมาแล้ว
อืม ข้างนอกวันนี้
เอาละมือทำไม
หรืออะไรอ่ะ หาน้าปีที่น้าปีอยู่ไหน
ตามนะปี
ไปหาน้าปี
นะ
เซนาปี
ตา น้าปีไปหาคุณทวดนู่น ไปปลุกคุณทวด คุณทวดอะ ไหนคุณทวดอยู่ไหน หาน้าปีใหญ่ น้าปีอยู่ไหน
วันนี้จะไปไหนอะไร
จ้าเอ๋คุณทวดดิ
อยากไปไอ้คาเฟ่ที่
ไม่คาเฟ่ก็ตอนบ่ายๆดิ
เออ
ตอนเช้าไปกินข้าวแล้วก็
เออจะโหแตงถีบนี่
สู้ไม่ไหว
เฮ้ยแต่อันนี้ดีนะเขาได้เล่นได้เต็มที่เนาะ
เออ
ปูนี้
ใช่ดูเงี้ยดี
จำเนี่ยสิบรอบแล้ว
มันก็จะไม่เจ็บด้วยไง
เดี๋ยวได้กินข้าวเยอะๆหน่อย
บอ no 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 not right there, Brandon.
โอ้ ไม่
ตรงนี้ เดี๋ยว
Come over here.
อ๋อ
เออ โอ้โหเล่นพุ่งเหลาลงมาเลย
เฮ้ย
โอ้ย โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย เออ อยากทำบ้าง อยากทำบ้าง
เอาละเอาละ
เอาละ ดูจะทำเรียนแบบไหม เอ๊ะทำไม <laughs> เอาใหม่วันโมเอาใหม่
ระวัง
เอาใหม่ลูก เอาใหม่
ระวังหัว มง
One more time, one more time, one more time. เอาไม่ไป Look, let me let me show you. Like this, like this. Brandon, look, look.
อุ้ย
อ่ะ try, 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 try.
หนึ่งสองสาม
อ่ะโยนหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโยนไปสิลูก
อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ <laughs> นอนหมดแรง
อะไร นอน
Breakfast pancake
Breakfast จากเซเว่นแพนเค้ก
โอ้ยไปเซเว่น
ใช่ กล้วยจากเซเว่นลูกละเก้าบาท
ลูกเท่าไหร่นะเก้าบาทอ่ะ
เก้าบาท
ถ้าที่นู่นกล้วยลูกละ ก็สิบกว่าบาทเนาะ
ยี่สิบสามเซน Trader Joe's
ก็พอๆกันนะเออ
เออ
พอๆกัน
แต่อันนู้นมัน เออ อันนี้ก็อันใหญ่อยู่
อืม วันนี้ยายไม่ต้องทำเจเจเจ้าแม่เจ้าแม่อาหารฝรั่ง
มีข้าวแพนเค้กบ้าง
ไม่เอาเลย
อร่อยนะ
ไปไม่ได้
¿Cómo hace Leo?
เล่มนั้นต้องอ่านกับป๊าป๊า
Rolls off the mountains and down to the
มันมีบางเล่มเขาจะชอบให้หนูอ่าน บางเล่มเขาจะชอบให้บันดอนอ่าน
shore. Ya se acabó.
อืม
ใช่
Smart.
เก่งมาก smart very smart
เก่งที่สุดครับ
เด็กชอบอ่านหนังสือ
เอาอีกเอาอีก
Otra vez?
Say again.
Otra vez? Otra vez?
Again.
The Very Brave Lion.
ชอบให้ปรับ
This book belongs to
อืม
Brandon. Little Rory's dad was king of the pride. Each evening at dusk,
เข้ามา เข้ามาได้ลูก นั่นแน่ Open ออกวอกวอกไม่สวนแตงกินอะไร เอามาให้พริก เนาะเพราะว่าคราวที่แล้วเรากินลืมไปละ
นี่เรา
อื้อหือ
ดีแล้ว
จี๊ดมากจี๊ด
อ๋อ
จี๊ดสุดๆ
น้องขอ
ต้องกินสองชามอ่ะ
หายใจ
จริงๆเย็นนี่แบบกินกลางวันอิ่มขนาดนี้เย็นก็ไม่ค่อยอยากกินเนาะ
โอ้โหเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เดี๋ยวหายหิว
แป๊บเดียวก็ย่อย
อร่อยนะ
อ้าวแม่ไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวน้ำหรอ ไม่น้ำปรุงเขาอร่อยมากเลยนะ น้ำก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ใส่ไหม
ไม่ต้องปรุงเลย
ตักน้ำใส่ไหม
เผ็ดนิดหน่อยแต่ว่าอร่อย แม่บอกเขาเผ็ดน้อยหน่อยได้ อร่อยไหมแม่น้ำมัน ไม่อร่อยเหรอ
แห้งอร่อยกว่า
เผ็ดฮะ มันด้นชอบมาหาหมอที่เมืองไทยนะรู้สึก <laughs> มาทีไรต้องหาหมอตลอด
อร่อยมาก
อร่อยสุด ไม่บอกแบน ดอนอ่ะ
You you love buying medicine here. It's cheap.
เออ
ใช่จริงอยู่นู่นโหยาก ยากเย็น
หมด เจ้าโปรดแม่ เจ้าโปรดบ้านเรา เด็ดเด็ดเด็ดตรงนี้
เออ คนขายแล้วก็ สวยด้วย
แล้วก็ แล้วก็ตามด้วยนม
เออ
อือหือ
ลูกค้ามาเยอะนะ
นี่
มาเยอะ
มาถึงเขาจะบอก
เออเหรอ
รู้เพราะว่ามาถึงเขาก็บอก
อ๋อเหรอเหรอ ใช่เพราะว่าตอนที่ไปโพสก็ถามตรงไหนอะน่ากิน
ใช่
เออ
เออ
ไอ้ถ้วยในสั่งเหมือนกันเดี๋ยววางไว้ก่อนลูก
ได้ได้
อันนั้นของแม่
แม่
นะปีเอาอะไรปีเอาเผือกกับข้าวเหนียวเอาแม่เหมือนกันเนาะ
ดีเหมือนกันเหมือนกันเนี่ยข้าวเหนียวเหมือนกันค่ะ
กันเลย หวานได้เหมือนกันนะคะ
อ่าเหมือนกัน ของอะไรอ่ะ
อุ้ยน่ากิน
มาหลายวันแล้วเหรอครับ
เพิ่งมาวันนี้ ค่ะยังทานได้อีกเอาข้าวต้มน้ำมุนอันเดียวพอเอออย่างนั้นแหละ อร่อยจริงเผือกร่วน ขายน้ำตาลปี๊บด้วยเนาะ
น้ำตาลโตนดค่ะน้ำตาลแม่
ไม่น้ำตาลอ๋อน้ำตาลโตนดเหรอขายไงอ่ะ
ใช่ อ่าเป็นถุงร้อยสิบบาท
เราซื้อไปเลยไหม น้ำตาล ซื้อน้ำตาลนี่น้ำตาลปี๊บอย่างดีเลย
เก้าสิบค่ะแม่
เออเอาน้ำตาลปี๊บอันหนึ่ง
สิบ อ่ะถือไว้ก่อน
ยายจ่าย
ได้เลย
อ่ะถือไว้ก่อน
แล้วขนมถ้วยเท่าไหร่นะคะสามสิบ
เก้า สามสิบค่ะ
สามสิบดูดิราคายมอยู่
นี่ขาย ขายยี่สิบห้า
ไม่ขึ้นราคา
Brandon, mira allá. Mira allá. Yay.
ไหน เออ ตรงไหน
Levanta las manos, Brandon.
เนี่ยเหรอ
Hey. Man, look. Brandon, levanta las manos. Levanta las manos. Levanta las manos.
Brandon Like it?
Someday at Christmas,
แน่ yeah
men won't be boys,
ให้เขาใช้เออเขาชอบ
I know.
playing with balls,
I already did.
อร่อยไหมลูก
He likes it.
kids play with toys.
Yummy
¿Te gusta, Brandon?
One warm December, our hearts will sing.
แตงกินสตรอเบอรี่ปัดข้างนอกใหญ่
A world where men are free.
Mmm.
อร่อยไหม ชอบมาก เนาะ
Yeah, he loves strawberry.
เดี๋ยวหนูสั่งน้ำเปล่าให้เขาด้วย
เออเออสวย
เฮ้ยสวย
สวยเนาะ
อืม สวย
ตรงนี้สวยเนี่ยชายเย็นนั่งนี่
เอาไทยเย็นมา
อุ้ยสวยมากป้อมถ่ายน้าปีหน่อยดิ
เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้แป๊บนึง
น้าปีบอกเหรอ <laughs> สวยมากเพราะท่านั้นน่ะ
ดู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 
โอ้
เออ
หล่ออะ
ตารอ เย้
Eso.
จ้า สวยสวยอ่ะนับนับปีไปถ่ายกันนับปีไปถ่ายกันแตง
สวยปีไปถ่ายมาเดี๋ยวจูงให้แล้วปีถ่ายกับชายเย็นดิอุ้มชายเย็นน่ารัก
อุ้มแตง
มาเอาเหรอ
อ๋อ อุ้มแตงก็ได้อุ้มแตงก่อนอุ้มแตงก่อน
เอาชายเย็นอยู่นี่ เอาอุ้มแตงก่อน
มามามา แตง มา
Ya no, ya no, ya no.
ชายเย็นอยู่นี่
อ๋อเขาเขาจะเอามะพร้าวอ่ะให้เขาอุ้มไป
ชายเย็นอยู่กับป้า
เขาอยากได้มะพร้าว
ดื้อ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 
Smells like โอเค brother
Jingle bell
เย้
เฮ้ยแค่นั้นเองเหรอ
ไม่อยู่แล้วจะหล่นจะเอาไม่อยู่แล้ว
ทั้งคนทั้งมะพร้าว
Oh.
โอ้มะพร้าวหล่นหล่นทับเท้า
happy happy
ไม่หล่นไม่ทับหล่นไม่ทับ
บอก happy เหรอลูกเหรอ มาทีไรก็ไก่กันนิกา
เดี๋ยวถ้ามันไอ้นี่นะเอามันมาไว้แบบระหว่างเรา
ไว้ตรงกลาง
ผูกเอาไว้ มันจะไม่กล้าแน่เออดีกว่านะ
บอกใจเย็นเครียดของโปรดป้อมเลย
แต่ไว้งั้นก่อนแล้วกันถ้ายังไม่มีคนมันติดเนาะ
ของโปรดเคเจ
น่ากินมากครับ
ใช่ อร่อยสุดๆ
อืม
เนาะ
โอ้นั่งนั่งให้เรียบร้อยนั่งให้เรียบร้อย
ที่คาดาเปิดเนี่ยพอ
เปิดไหมผมว่าว่าเปิด
เปิด
เพราะว่ามันเป็นเป็น Christmas Eve
เดี๋ยวแวะเดี๋ยวแวะถาม แวะถามว่าคืนนี้เขาเปิดเปล่า
น่ากินมาก
อร่อยจังเลยขนมจีน
อร่อยไหม
อร่อย
ยิ่งอร่อยใหญ่เลย
อันนี้ที่ลดน้ำหนักมาก็เรียบร้อย
เล่นน้ำ ไม่กลางวันกินได้
ร้อน
อืม อืม
ลูกเขาเพิ่งซ่อนมา
แล้วแบบว่า
เอาช้อนตักเลย
พอนี่แหละ เขียว
อืม
อืม
That's better than cold.
อันนี้เผ็ดไหมลาบ
ไม่เผ็ดมากลอง
I don't I don't I, I use fork.
ชิม ลาบ
I use fork.
อ๋อเขาใช้เขาใช้ซ่อมอย่างเดียว
Ask K J. I always just use fork.
อืมเขาไม่ใช้ช้อน
ขอบคุณครับคุณยาย <laughs>
อร่อยทุกอย่าง
Yeah, she's saying don't take a shit.
อืม ลาบก็อร่อย อร่อย อร่อยไหมแบรนดอน <laughs> อร่อยสุด
อร่อยที่สุดครับ
ๆ ใช่ แตงหลับ
Told you I've been waiting for this place.
อือหือ
ละ เหมือนอร่อยกับคราวที่แล้วอะ เกี่ยวป่ะ อืม แบรนดอน try
Well, I've tried.
try everything
Mm, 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 mm.
จก เคเจจกข้าวเหนียว ดีนะเขาไม่ปิดเนาะ
อืม
เขาทำก็ไม่เหมือนที่แม่ทำเนาะ เขาทำอร่อยกว่า
อืมใช่มันคนละรสชาติ
คนละแบบด้วย
อืม
หมักหมึก อะไร
I usually don't eat the ลาบ but today ปกติหนูไม่ไม่ไม่ได้กินลาบอร่อย
ลงหาครับ
ร้องไห้ครับแบนดอนพูดถึงเป็นเดือนเดือน
แบรนดอน favorite food is ลาบ
อืมพูดถึงเป็นเดือนเดือนบอกอยากกินไก่กันนิกา
ซื้อกลับไปไหมวันสุดท้ายอะ
ไม่อร่อยอ่ะ
ไม่อร่อยเหรอ ไก่มาชิ้นดิ เอาของเขาเอาตรงไหนดีอะอึ๊บโทษแบรนดอนนั่นแมงวันก็วิ่งแข่งกับไก่นะ บินแข่งกับไก่
เรียนสุกไม้
Mm. So good.
อือหือ
อืม ไก่จะไปเผื่อแตงชิ้นหนึ่งดีกว่า
เค็มอ่ะ
อ๋อข้างใน
เนาะข้างใน
อืม ได้
เดี๋ยวถ้าเหลือ
Yeah. It's been
อืมไอไลฟ์แม่กอบไม่ชอบ บาทไม่มีแล้ว
What?
ตอนนี้
เผ็ดน่าดูมาก
So hot. เออไก่ร้อน ไก่กันนิกาอร่อยทุกอย่างอ่ะ
ข้าวเหนียวเยอะดีกว่า
Oh my god.
การเย็นเห็นข้าวเหนียวรอ
So good.
อือหือ
กรอบกรอบ
บันดอนร้องคุณค้าง โอ้ my god โอ้ my god อร่อย
ร้านโปรดแบรนดอน
ขอน้ำหน่อย Can I have some water?
มื้อเย็นวันนี้เราซื้อมาจาก
ถ่ายทันที
ท่าเรือ อร่อยป้อม ขนาดไม่อุ่นไอ้นี่พี่อร่อยใช้ได้แต่ต้องต้องเอาน้ำจิ้มนี้ใส่ปลาหมึกเนื้อปลาหมึกฉ่ำปลาหมึกฉ่ำมาก
น้ำน้ำจิ้มน้ำจิ้มคนละถ้วย
เก้าอี้ไม่พอ
เศร้า เก้าอี้สนามมานั่งกันมาสองตัว
นี่แหละ ไม่ต้องไหนนี่นี่แหละ
ไม่เอาเหรอ
อืมอืม
เกลียดลื้อ โห
ของเขามี
I don't know if you're gonna finish all that.
ให้เอา follow
Probably not.
No, because he because over there
เก็บไว้ก็ได้นะ
ไม่ไม่เพราะว่าเอาเอาแต่เนื้อปูไปกับกุ้งไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีโปรตีนมีแต่ข้าว
Yeah. อันนี้ก็มีเนื้อปู
เออนิดเดียว
This is a, this has a lot of crab.
Yeah.
เนาะ
เมื่อกี้ส่งปูบอกให้เอาให้ follow เข้าปาก
อืม
ปู ฟิวตั้งแคมป์มาเลย
มาเร็ว
ฟิวตั้งแคมป์ในบ้านมาเลย
camping camping
กลางไปมีอีกตัวเออก็ยังดีกว่าเห็นไหมล่ะ
อ๋อเหรอเฮ้ยเจ๋งแจ่มอะ
ไม่ไว้แบบ ไปที่ได้
thank you
Because there's not enough seats, baby.
หนูนั่งไปแล้วให้บันดอนป้อนดันดอนยืนก็ได้ You want this chair หืม
ปอมจะมานั่งตรงนี้ไหมล่ะ
ไม่หรอกให้เขานั่งไปละ
I don't think I have anybody else here.
อยู่นี่ You eat and you can feed him at the same time, Brandon.
Yes.
อร่อยน้ำจิ้มแซ่บ
ไม่ได้นะน้ำจิ้ม
ใช้ได้ปีใช้ได้อยู่ นี่ขนาดกินแบบเย็นๆนะ
Uh, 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 uh.
No, leave it alone, please. Leave it alone.
ก็ยังขาด